พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับคุณจิ๋วกำแพงแสน กับเรื่องราวของพระเครื่องหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับเอาละครับพี่จิ๋วฮะมาต่อเลยนะฮะช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม ครับ ครับ
4 เนื้อหาที่น่าสนใจที่จะนำเสนอในช่วงนี้คือ
ครับ
1
เต่ามังกรปี119
ครับผม
สร้าง380องค์เนื้อนวะอย่างเดียว
ทำไมสร้างน้อยขนาดนั้นเป็นเพราะอะไรฮะ
ปั๊มได้380องค์แล้วบล็อกแตก ครับ
อ๋อ
รุ่นนี้พระสังกัจจายจะคมลึกชัดมาก
ครับ อืม
และใต้ฐานเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆเป็นตัว ปลาไหลหรือว่าบางคนสมัยก่อนเขาเรียกปลาไหล
ครับ
แต่ทีนี้พอเห็นขามีขาตรงใต้ท้องโผล่มาก็เลยเรียกกันมังกรมังกรเพื่อให้แล ชื่อ
ดูยิ่งใหญ่หน่อย
ดูดีหน่อยครับ
นะฮะ ครับผมอ๋อ
เนี่ยปี 119มี380องค์เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ที่หายาก
ยากมาก
อีกรุ่นหนึ่งครับ
ครับผมแล้วจุดสังเกตอ่ะแยกแยะของแท้ของเลียนแบบมีไหมดูตรงไหน
ของแท้ของเก๊เริ่มออกมาแล้วของแท้เนี่ยให้ดูที่นิ้วพระสังกัจจายเลยจะคล้ายๆมีเล็บออกมา
โอ้โหต้องใช้กล้องแล้วนะ
ต้องใช้กล้องครับต้องใช้กล้อง
ไม่เป็นไรพี่อ่ะต้องมีเล็บออกมาแล้วไงต่อแล้วมีเหล็ก
ครับ มีเล็บแล้วก็ที่ตัวที่เขาเรียกตัวมังกร
ทั้งโทษนะพี่โทษนะทั้งสองมือทั้งสองข้างเลยไหมเล็บเนี่ย
เล็บด้านบนครับฝา เล็บที่ซ้อน
ฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนิ้วโป้งหรือฝั่งนี้ฮะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งฝา
อ๋อฝั่งนี้ นี่
ฝั่งฝามือเรา
คือเวลาคุณผู้ชมมององค์พระเนี่ยจะอยู่ขวามือคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับใช่ครับจะมีเหมือน
ครับผม
นิ้วโป้ท่านจะมีเล็บอ่ะเหมือนเล็บขึ้นมาพระสังกัจจายนิ้วโป้เท้า
ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนมือพระสังกัจจายเนี่ยจะเหมือนมีเล็บแหลมๆออกมาหมดและองค์พระสังกัจจายจะล่ำลึกมากครับ
ครับ แล้วมีอะไรฮะจุดสังเกต
แล้วก็ตัวที่เขาเรียกตัวมังกรจะมีเส้นทิวๆวิ่งเป็น
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ใต้ฐานพระสังกัจจายถ้ารุ่นแรกจะเป็นนกคุ้มไงแต่ถ้าอันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นตัวมังกรอ่ะเป็นตัวมังกรแล้วจะมีเส้น
ครับ อ๋อ ครับ คือจริงๆเป็นกระหนกถูกไหมเป็นกระหนก
ใช่ มีเส้นริ้ววิ่งเหมือนกับเส้นคลื่นน้ำอ่ะ เส้นคลื่นน้ำเป็นเส้นคลื่นน้ำ
อ๋อ แล้วมีอะไรอีกฮะ
ให้สังเกตตรงนี้เนี่ยดูจุด ลึกๆหลักๆตรงนี้ถ้ามีแท้เลยถ้าไม่มีเก๊ที่ของเก๊
ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังเนี่ยจะมียันอยู่แถวหนึ่งที่ปั๊มแล้ว ลักษณะเหมือน บล็อกกระแทกยันหัวบี้ลงไป
ครับผมอ๋อ
จะเป็นแถวสุดท้ายจุดด้านล่างเนี่ย
ฝั่งนี้ถูกไหม
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้
ยันอยู่ 4-5 ตัวหัวจะโดนกระแทกบี้ลงไปเหมือนลักษณะโดนกระแทกปั๊มยันบี้
ครับผมเหมือนปั๊มแล้วเฉือนไปทางนี้
เฉือนไปครับจะต้องมีรอยเฉือนรอยกระแทก
ครับผมอ๋อ ครับ
ครับเนี่ยคือของแท้จริงครับ
ครับผมแล้วมีเนื้อเกินอะไรตรงไหนยังไงไหม
ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีครับครับ
ครับ ต่อไปครับ
ก็มีวัด รุ่นพุทธซ้อนทองคำ
นี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่หายาก
สร้างต่อจากรวยไม่หยุดของวัดไร่แตงทอง
ครับ
พิมพ์พุทธซ้อนถ้าเนื้อทองคำเนี่ยมี10กว่าองค์ก็คือตอนพระวัตถุมงคลรุ่นนี้ออกมาใหม่มีข้อโต้แย้งว่าไม่ใช่ของหลวงปู่ จริงๆแล้วก็คือ โกกังร้านนาฬิกาท่าเรือที่อำเภอท่าเรือจังหวัดกาญหรือว่าขายรถโลเฮงหมงเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะเป็นเศรษฐีเป็นนายทุน
เป็นผู้จัดสร้าง
เป็นผู้จัดสร้าง ให้สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมา
อืม
โดยอาจารย์ห้อยเป็นผู้ออกแบบ
ครับ
แล้วก็โกข้อท่าเรือเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ยุคแรกๆและเป็นกรรมการตัดสินพระหลวงปู่ยุคสมัยก่อนพระท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนนำพระให้หลวงปู่เนี่ยไปปลุกเสกเป็นพรรษาเมื่อปี 2535 แล้วพิเศษตรงว่าทองคำเนี่ยมี10กว่าเหรียญและบนเหรียญเนี่ยจะมีรอยจานแล้วก็ตอกโค้ดหมด
อ๋อ ครับแล้วมีเนื้ออื่นอีกไหม
มีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงที่เห็นทั่วๆไป
ครับ ครับรอยจานตรงไหนพี่ที่พูดถึง
รอยจานจะบนเหรียญถ้าเป็นทองคำจะมีรอยจานเหรียญ
นี่เห็นเลยฝั่งนี้
มีจานอักขระ
ครับผม
จานคำว่ามะอะอุบ้างพุทธสังมิบ้างณชาลีติบ้างแล้วแต่ว่าหลวงปู่จะ
ครับ ครับ ซึ่งผู้จารคือหลวงปู่หลิวทุกองค์
บางองค์ก็ที่บางคนที่ยืนยันว่าหลวงปู่จานก็มีแล้วก็ลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นพระช่วยจานก็
ก็มีอ๋อแล้วมีต่อคด
มีครับ มีตอกโค้ด
ตรงไหนฮะ
ตัวนะอยู่ซ้ายฝา2ตัวเขาเรียกว่าตัวนะภาษาขอมตอกลงไปลึกลึกคมมาก
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วข้าง ข้างๆพระสังกัจจาย
ใช่ครับแล้วจะมีลึกและคมแล้วจะมีเส้นขนแมววิ่งอยู่ในโค้ด
ครับ อืมอืม แล้วเนื้ออื่นล่ะเนื้ออื่นมีต่อโคดมีอะไรไหม
เนื้ออื่นเนื้อเงินก็มีตอกโค้ดแต่ตอกโค้ดตัวนะตัวเดียว
ครับผม
ครับผมครับ
ของเลียนแบบมีไหมฮะ
ยังไม่มีรุ่นนี้ยังไม่มีเห็นมา
ครับผม
ครับ
แต่ก็อย่าประมาทนะ
ครับครับ
ครับผมต่อไปฮะ
แล้วก็จะมาอันนี้เลยครับรุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ที่เป็นพระที่สร้างด้วยสวยงามเป็นเนื้อทองคำลงยา
ครับผม นี่มีทั้งหมดกี่สีพี่ยาที่ลง
ยามีหลายสีครับ
ครับ
ยามีหลายสี
อืม
อันนี้คือในนัดศรีวิหกสร้างเพื่อเอาเงินถวายสมเด็จพระเทพเอาเงินบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เมื่อปี238สมัยนั้น
ครับ
หลวงปู่ เสด็จเข้าวังสวนจิตรลดาถวายเงินพระเทพเพื่อเอาเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เป็นชุดที่หาดูได้ยากส่วนใหญ่อยู่กับข้าราชการผู้ใหญ่กับเศรษฐีกหบดีหมด
อืม ครับ อืมอืม
เป็นพระที่สร้างด้วยรูปแบบสวยงามเป็นเนื้อทองคำลงยามีทอง
ครับคือประณีตอ่ะ
คำลงยาตาฝังเพชรแล้วก็ทองคำธรรมดาแล้วก็มีทั้งตาฝังเพชรด้วยที่ตาเนี่ยจะมีฝังเพชร
ครับ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนลงยา
ครับ ครับผม
นะฮะ ยานี่มีความนิยมไหมสีไหนนิยมสุด
ไม่มีนิยมขอให้ว่าเป็นทองคำแล้วลงยาแล้วก็มีตาฝังเพชรไม่ฝังเพชรนิยมหมดพระรุ่นนี้ครับ
เท่ากันหมด ครับผมมาดูตาฝังเพชรนะฮะต่อไป
ครับ ครับ รู้สึกจะเป็นองค์นี้
ไหนฮะมีไหม
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ครับเนี่ยตาฝังเพชรนี่ครับ
นี่นะ
เนี่ยตาฝังเพชร
นี่
เมื่อกี้ที่ลงยาก็มีฝังเพชรก็มีครับ
ครับผมนี่นะฮะตาคือตาของเต่าฝังเพชร
ฝังเพชรแท้เลยนะครับ
อันนี้คือออกมาจากวัดเลยใช่ไหมเป็นงี้เลย
ทำสมัยนั้นเลยครับในนัดศรีวิหกผู้ว่าที่เป็นผู้
ครับผม โอ้โหเข้าใจทำนะ
ทำเลยครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็จะมีฝังเพชรเหมือนกัน เนี่ยส่วนด้านหลังนี่จะตอกโค้ดเลข9ไทยลึกมาก
ครับผมขอดูองค์นี้นะฮะ
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นเนื้อทองคำลงยาตาฝังเพชร
เนื้อทองคำลงยาเลยครับตาฝังเพชรแล้วก็มีแบบทองคำลงยาไม่ฝังเพชรก็มีครับ
ครับ ครับ เมื่อสักครู่ที่เราดูกันไปนะฮะ ของเลียนแบบมีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเก๊รุ่นนี้ครับยังไม่มีเห็นออกมา
ครับผม ครับ ต่อไปครับ นี่ฮะ
ต่อไปก็เนี่ยรุ่นที่ว่า เขาเรียกรุ่นเศรษฐีจัมโบ้หรือว่ารุ่นอนามัยจัมโบ้
นี่ทองคำนะเนี่ย
ทองคำครับหนัก4 บาท
หนักมาก หนักมากคุณผู้ชม
หนัก 4บาท หลวงปู่เน้นรุ่นนี้มากครับเพราะว่าไปให้ช่างแกะแม่พิมพ์เนี่ยหลวงปู่ไปลงอักขระในบล็อกแล้วเสกบล็อกก่อนที่จะปั๊มเพราะท่านตั้งใจให้ช่างเนี่ยแกะให้นูนไว้สวยเพราะท่านจะถวายสมเด็จพระเทพเมื่อเสด็จเปิดสถานีอนามัยเมื่อปี
ครับ โอ้โห ทำไมอ่ะ เพราะอะไรฮะ อ๋อ
2541 ที่วัดไร่แตงทองจะมีสถานีอนามัย
ครับผม
ท่านยกให้เป็นของข้าราชการ
ครับผม
แล้วสมเด็จพระเทพ เสด็จไปเปิด
ครับ
แล้วก็ท่านได้ถวายสมเด็จพระเทพไป1 ชุด
ครับ
คือมีเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อเงิน
เงิน
แล้วก็เนื้อนาคแต่บางคนเห็นเนื้อนาคเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเนื้อนวะ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆผู้สร้างหลวงปู่บอกให้สร้างเลยให้สร้างทองคำให้สร้างเงินสร้างนาค
ทองเงินนาค
ใช่
ครับ
แต่ทีนี้ผู้สร้างอ่ะไปใส่ชนวนพระกิ่งของวัดบวรเนื้อก็เลยกลายออกมาดำๆแต่มีลูกศิษย์บางคนเอาไปล้างนี่เนื้อออกมายังกระทองเคเลยถ้าเป็นเนื้อนาคครับ
อ๋อ ครับผม นะฮะ
จำนวนหลักน้อยน้อยมากสร้างน้อยมากครับ
สวยมาก ครับผม ของในแบบนี้ไหมฮะ
ยังไม่เคยเห็นเพราะว่าจะตอกโค้ดแล้วก็พระสังกัจจายเนี่ยนูนเด่นมากเก๊เนี่ยถอดไม่ติดคนเก๊จึงไม่อยากจะทำพระรุ่นนี้ออกมา
ครับผม ครับผมทำยาก
ครับ ทำยากครับ
นะครับดีแล้ว
แล้วจะมีโค้ดตอกลงไปลึกๆตรงนี้ครับ
ครับผมดีแล้วอย่าทำเลย
ครับ
นะต่อไปฮะ ต่อไปฮะ
ก็อยากจะมาให้ดูวัตถุมงคลหลวงปู่หลิว
เอาพระเดี๋ยวก่อนพี่พระกิ่งหนึ่งเดียว
พระกิ่ง
นี่
นี่ครับ พระกิ่งสุขใจ
เดี๋ยวให้ อันนี้คือกล่องเดิมๆจากวัดไหม
กล่องเดิมๆจากวัด
เป็นแบบนี้
ครับ
มีกี่สีพี่สีเดียวป่ะ
มีจริงๆถ้าทองคำจะเป็นสีนี้
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อเงินจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีเลือดหมูเป็นเนื้อนวะ
ครับผม
สีเลือดหมูจะเป็นเนื้อนวะอันนี้ถ้าสีแดงๆเนี่ยเป็นเนื้อทองคำ
อ๋อ เปิดมาเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะด้านบนเขียนว่าพระกิ่งเสาห้า
ครับ
รุ่นสุขใจ
สร้างปีพ.ศ. 237
หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะฮะนครปฐม30
ใช่ ครับ
เมษายน 2537
37สร้างปี 37ครับ
ครับขออนุญาตเอาองค์นี้ออกมาดูได้ไหม
ได้ครับได้ครับอันนั้นเป็นองค์พิเศษเลยเป็นกรรมการ
ครับผม
ที่ก้นจะตอก
นี่ฮะ
ครับ
เป็นไงพี่
องค์นี้ถ้าที่ก้นจะตอกเลข9ไทย3ตัวแล้วก็ทับแล้วก็1ไทย
นี่นะฮะ
ถ้าน้องเอฟจะดูรูปพี่จะให้ดูรูปที่มีรูปถ่ายรูปไว้
ครับ ชัดๆใช่ไหม
นะ ในรูปอัลบั้มพี่จะให้ดูเลยพี่หยิบอัลบั้มพี่จะให้ดูแป๊บหนึ่ง
ครับให้คุณผู้ชมดูของจริงไปด้วยนะฮะ
ดูของจริงครับ นะครับ ที่ก้นเนี่ยจะตอกงี้เลย
นี่
ทับ 1อันนี้เป็นชุดกรรมการมีประมาณ9ชุด
999/1 ก็คือสุดท้ายจะไปจบที่ 999/9 ถูกไหม
ครับพระสร้างแค่89 องค์เท่าอายุหลวงปู่เมื่อปี 137ต้องตอกโค้ดและ
ครับผม
number
นี่
ทั้งหมด
ต่อโค้ดนะฮะแล้วนี่อันนี้อะไรพี่
ต้องตอกโค้ดและ number ครับอันนี้เป็นโค้ดครับโค้ดลอลิงโค้ดภาษาจีนโค้ดสุก
มี 2โค้ด
เป็น2โค้ดแล้วก็ตอกด้วยหมายเลข
ครับผมแล้วมี
ต้องมีโค้ดแล้วก็มีหมายเลขกำกับทุกองค์
แล้วรอยตะไบนี่เป็นงี้ทุกองค์ไหมเบอร์เดียวกัน
ทุกองค์ครับทุกองค์ครับทุกองค์
เบอร์เดียวกันนะ
ครับ ถ้าในชุดกรรมการนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นชุดที่ว่าเป็นชุด ธรรมดาก็จะตอกหมายเลข
ครับผม
อย่างองค์นี้เบอร์16เนี่ยเบอร์16เนี่ยที่ผมเคยถ่ายก้นไว้เบอร์ 16 ก็จะตอกหมายเลขแล้วก็ตอกโค้ดเดียวกันโค้ดเดียวกับโค้ดกรรมการแต่ต่างกันที่เลข
ครับผมครับ ครับ แต่ทำไมรอยตะไบดูหยาบกว่า ก่อนหน้านี้ไหม
อยู่ที่การตกแต่งอยู่ที่การตกแต่งจบกันที่หมายเลขกับโค้ด
นะฮะ ดีกว่า
หมายเลขต้องลึกและคมครับ
ครับผมนี่ฮะองค์จริง
หมายเลขต้องลึกและคม ครับ
มาดูกันที่พิจารณาองค์พระเป็นไงฮะมีอะไรจุดสังเกต
ครับ ก็ดูความสวยงามเพราะว่าช่างขึ้นหุ่นด้วยสวยงามมาก
ครับ
ถอดแบบพระกิ่งจีนโบราณครับแล้วก็จะมีสร้างคู่กับพระชัยวัดด้วย
ครับผม
พระกิ่งสุขใจเขาเรียกพระกิ่งสุขใจแล้วก็พระชัยวัดรุ่นสุขใจเป็นพระที่มีน้อยครับ
ครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูพระชัยวัฒน์กันบ้างนะฮะ ในชุดเดียวกัน
ครับ
นี่ครับ
พระชัยวัดเนี่ยจะตอกแต่โค้ดแต่ไม่ตอกหมายเลขแต่โค้ดก็ต้องคมลึก
ครับ สองตัวเหมือนกันโค้ด
2 ตัวครับโค้ด2ตัวพระชัยวัด ก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเหมือนกันแต่วันนี้ที่มาให้โชว์คือให้ชมคือวัดเนื้อทองคำ
ครับ คือเอาเนื้อหายากให้ดูเลย
เอาเนื้อหายากเพราะมีน้อยอย่างชุดกรรมการเมื่อกี้มีประมาณ9ชุด
ครับ
ส่วนชุดเนื้อเลขธรรมดาเนี่ยก็จะมีประมาณ89องค์
อ่ะต่อไปครับที่วัตถุมงคล
ครับผม
ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะฮะขอดูฮะมา
ครับ
จัดมาพี่
วางได้นังเอฟ อันนี้คือเบี้ย
นี่คือเบี้ยแก้หลวงปู่หลิวขอดูอันนี้ก่อนเลยฮะนี่ฮะเป็นไงฮะ
แก้ครับเบี้ยแก้หลวงปู่หลิว ครับ อันนี้คือเบี้ยอันนี้เบี้ยรุ่น2 สร้างเสา5ปลุกเสกพร้อมกับพระกิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยพิธีเสา5
ครับ เมื่อครับ
30 เมษายนปี137อันนี้เป็นเบี้ยที่หุ้มด้วยทองคำแท้ๆที่สร้างจากวัดสมัยก่อน
ครับ
มีแบบหุ้มทองคำกับหุ้มเงิน แบบหุ้มเงิน
นี่คือคุ้มทองคำมาเดิมๆจากวัดนะ
หุ้มทองคำจริงๆเลยครับสมัยนั้นสร้างน้อยมากครับ
ครับผม ครับ นะฮะ
เนี่ยจะเขียนไว้หมดเลยครับ
มียันอยู่ตรงนี้ข้างๆนะครับ
ยันครับ ยันจะเป็นเลข5ไทยกับเลข9ไทยซึ่งเป็นโค้ดกำกับไว้
และ พี่จิ๋วแล้วครับคราบนี่คืออะไรฮะเนี่ย
คาบเนี่ยคือน้ำประหลอดเพราะในเบี้ยเนี่ยจะต้องบรรจุประหลอดหมดไม่ว่ารุ่นไหนก็ถ้าเขย่าเนี่ยจะมีความหน่วง
ครับผม ครับผม
นี่ประหลอดเนี่ยโดนความร้อนไหลลงมาโดนทองเพราะประหลอดเนี่ยจะกินพวกทองกินพวกเงินส่วนใหญ่ก็เลยเป็นคราบขาวๆครับ
อ๋อ ครับ แล้วเอาแค่ตัวเนี่ยตัวเบี้ยตัวเนี่ยเป็นหอย
ครับผมก็เป็นหอย
ไซส์ขนาดนี้นี่ไม่เคยเห็นเลยนะพี่
ก็
ปกติผมเห็นเบี้ยแก้ก็ประมาณนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
ใช่ก็จะเป็นเล็กๆที่เห็นกันเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นเบี้ยแก้ครับ
ใช่เนี่ยอันนี้คือ ที่เราเห็นกันทั่วไปนะ
ครับครับ
แบบนี้นี่คือ
เนี่ย อันนี้ก็หุ้มทองคำเหมือนกันเป็นเบี้ยที่สร้างพร้อมอันนี้แบบบูชาอันนี้แบบห้อยคอ
ฮะ ติดตัว นะครับแต่ว่าขนาดหรือว่าไซส์เนี่ยคุณผู้ชมแบบเนี้ย
นี่ห้อยคอ ต่างกันเลย
คือ
ก็ลูกศิษย์ที่เขาศรัทธาหลวงปู่เขาก็ไปเสาะหาเบี้ยที่ได้ตามตำราว่าจะต้องให้มีฟัน32ซี่ครบ
หายากนะเนี่ย อ๋อคือพอหงายมันจะมีฟันข้างใน
ต้องนับได้32ซี่ไม่ว่าเบี้ยเล็กเบี้ยใหญ่ก็เลยได้เบี้ยแบบตัวใหญ่ๆเงี้ยศรัทธาก็เลยมาให้หลวงปู่สร้างแล้วก็เสกให้พร้อมพิธีเสาห้าพร้อมพระกิ่งสมัยนั้น
ครับผม ครับ ครับจำนวนการสร้างเยอะไหมฮะ
สร้างน้อยครับ
ครับ
อย่างเบี้ยมันจะมีรุ่นแรกก่อน เนี่ย
นี่คือรุ่นแรกถูกไหม
อันนี้รุ่นแรกให้สังเกตเลยรุ่นแรกยันจะเล็กจะเขียนไว้เลยยันเล็ก
เนี่ย
แล้วก็มีโค้ดเลข 5เหมือนกัน
เล็กกว่าเมื่อสักครู่นี้ขอดู
ครับยันจะเล็กครับ
นะ
เล็กมาก
เล็กแบบเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมเนี่ยคนละไซส์เลย
ครับ แล้วจะตอกโค้ดเลข5แบบนี้
ครับผม
โค้ดเลข5อันนี้คือเลี่ยมแบบพิเศษ
นี่ค้นเลข5ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยจะเหมือนอันนี้ที่ตอกหลายๆองค์อันนี้คือลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นพระได้ไปแล้วไปตอกโค้ดพิเศษไว้ครับ
ครับผม นี่หนักมากเลยนะ
หนักข้างในจะมีประหลอด
ครับผม
บรรจุอยู่ครับ
ครับ
เขย่าแล้วจะหน่วงมือ
นะฮะ
เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ที่หาดูได้ยาก
ครับ
ครับเพราะหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นพระที่ว่ารักษาคนรักษาอะไรวิชาอาคมท่านจะเอาไว้แก้ไว้อะไรเพราะเบี้ยแก้เนี่ยโบราณก็จะถือว่าเอาไว้เสริมดวง
ครับ
กันแก้สิ่งอัปมงคล
สิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่ไม่ดี
ให้กลายเป็นดี
ให้กลายเป็นดีแล้วก็แก้ร้ายกลายเป็นดีแล้วก็เสริมดวงชะตาคน
ครับ ครับผม
นะครับอันนี้เขาเรียกเบี้ยบูชาส่วนใหญ่ จะเอาใส่บูชาไว้ในตู้เซฟบูชาเงินบูชาทองครับ
ครับเอาวางไว้บนพานหรืออะไรก็แล้วแต่นะของเลียนแบบมีไหม
ใช่ครับ บางคนก็ ยังไม่มีครับยังไม่มีเห็นเพราะว่าทำค่อนข้างจะทำได้ยากเพราะว่าต่อโค้ด
ครับ ทั้งแบบบูชาทั้งแบบติดตัวยังไม่มีเลียนแบบถูกไหม
ยังไม่เคยเห็นของเก๊เพราะว่าจะมีโค้ดกำกับหมดโค้ด
ครับผม
เลข5ที่ตอกลงไปครับ
ครับคือทีนี้คืออยากจะถามพี่จิ๋วอย่างนี้คือเบี้ยแก้เนี่ยเนื่องจากว่ามีพระเกจิคณาจารย์ทำมาเยอะมาก
ครับ
วิธีจะดูว่าเบี้ยแก้ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หลิวนี่คือต้องเป็นยังไง
เอาเป็นแบบบูชาหรือเปล่า
เอาไปแบบติดตัวดีกว่า
เอาแบบติดตัว
ครับ
แบบติดตัวถ้าเบี้ยรุ่นแรกเลยเนี่ยก็จะมียันกำกับเลยครับ
ต้องเป็นไง นะ
มียันกำกับสัญลักษณ์ลงแบบนี้เลย
อันนี้สำคัญ
ครับสำคัญเลยครับเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีโค้ดเลข5ที่ตอกอันนี้เบี้ยรุ่นแรก
ยันนี่เป็นยันนูนนะเนี่ย
เป็นยันนูนครับเป็นยันนูนปั๊มจากยันนูนออกมาครับเนี่ยครับ
ครับผม ครับ ด้านข้างก็จะมีเขียนเนี่ย
ครับจะเขียนเลยครับ
วัด
อันนี้จะเขียนวัดด้วยอันนี้จะเขียนวัดนะจะเขียนวัดเนี่ยครับ
ครับ
นี่ครับ วัดไร่แตงทอง
ครับผม
ครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง
เอาละครับวันนี้นะฮะได้ความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่หลิวไปมากมายเลยทีเดียวปิดท้ายอยากให้พี่จิ๋วฝากถึงคุณผู้ชมนะฮะที่สนใจเรื่องราวพระเครื่องของหลวงปู่หลิวอยากจะไปต่อยอดกันต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับ ครับ ก็อยากจะฝากน้องๆที่เข้ามาเล่นพระใหม่เนี่ยให้ยึดถือเรื่องคุณธรรม ให้ ซื้อขายพระแท้ ความซื่อสัตย์สุจริต ที่ต้องมีในหัวใจทุกคนที่หลวงปู่เคยสอนไว้ว่าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเนี่ย ผมว่าคำว่าซื่อสัตย์เนี่ยทุกสาขาอาชีพต้องมีแล้วตอนนี้มีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาเล่นพระเนี่ยก็สักแต่ว่าอยากจะสร้างกระแสให้คนรู้จักแล้วก็ขายพระเก๊ ผมว่าการขายพระเก๊ไม่ใช่ว่าคุณทำลายตัวคุณถ้าเอาวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวไปขายเนี่ยผมถือว่าเป็นการทำลายเกียรติคุณบารมีหลวงปู่หลิวด้วยเพราะตอนนี้เกิดขึ้นหลายๆรายที่อ้างชื่ออ้างอะไรขึ้นมาแล้วก็ไปขายวัตถุมงคลเก๊กัน อ้างเป็นกรรมการบ้างอ้างเป็นสายตรงหลวงปู่หลิวบ้างผมก็อยากจะให้ยึดถือว่าคนเราเล่นพระน่ะความซื่อสัตย์สุจริตไม่ว่ากับตนเองและกับลูกค้าตรงนี้ต้องยึดถือเป็นสำคัญก็อยากจะให้เล่นกันถูกต้องครับ
ครับนะสุดท้ายก็คือศรัทธาบูชาหลวงปู่หลิวปรึกษาจิ๋วได้เลยครับนะวันนี้ขอบคุณพี่จิ๋วมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับ ครับผม
ที่มาแนะนำเรื่องราวของหลวงปู่หลิวนะครับให้คุณผู้ชมได้นำไปต่อยอดกันขอบคุณครับผม
ครับ ครับครับผมครับดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่นะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา